สบายดีตอน หาโมงยี่สิบ
จับกล้องหาตัวเอง
วันนี้เฮากลับมาเที่ยวถ้ำ นางแอ่น ถ้ำนางแอ่นที่ บ้านผู้สาว
ประเทศลาว ท่าแขกแขวงคำม่วน
ท่าแขกแขวงคำม่วน ถ้ำนางแอ่น เนาะ เออเพิ่นละเย็นเนาะเพิ่นจะติดไฟติดหยังโอ้กับสมพ่อเพิ่นเก็บเงินนั่นแหล้วค่าขอค่าไฟ
สาม สามสิบพัน
อืมคืออะไรมากอเห็ดปิดกระแพง
หกสิบบาท
เท่าไหร่หกสิบบาทใช่ไหม ไปน้ำตกเป็นคนละเท่าไหร่เลย
รู้น้ำตกเขาบริเก็บอันนั้นเนี่ยเนาะ
นี่หน่อย
น้ำตกเขาเก็บ
ครับจะไม่เลย ครับจะไม่เลย
จับมือเหรอ
จะมี
ไปเราไปเที่ยว
รอดรอด
เออก็นี่เนี่ย
เออ
รอดไหมล่ะ
แล้วเอายานน้ำ ถ้าบ่
ก็พายเรือไง
นอก
ครับ
ครับ
จะไม่เลย
จับมือทำไมอ่ะหนูค่อยๆเดินมาสิลูก
อุ้ย
เฮ้ย
ดูนี่เนี่ย
เนี่ยน้ำมันย้อย
มันย้อย
น้ำมันซึมไงโอ้โหเป็นเหมือนไอ้ เนี่ยเขาทำมัน
เอาใส่ทางเทิงถูก
เขาถม
เงินก็ขึ้นทางเทิงถูก มาบุญ
ฮะ
ทางเทิงถูกเทิง
เออคุณอะ ทำย่อยทึ่ง เรามาทางไหนเนี่ย อ๋อไปทะลุทางนู้นได้
ทำได้
โอ้น้ำยังใสอ่ะ เข้มเล่นน้ำอ่ะโดดน้ำเลยตุ้มเลย ตุ้มเลยไหม
ตุ้ม
ตุ้ม มีถ้ำกับมีน้ำเย็นเจี๊ยบเลย ถึงแบบ นี่น้ำโอ้พ่อปู่ฤาษี
โอ้
พ่อปู่ฤาษี
มีลังเง
พ่อปู่ฤาษีจ้า
ว้าว
ถ้ำฤาษี
เอ๊ะหวย
ทางนี้เข้มมาทางนี้ แม่ไปไหน
นู่น ฮะ
ฮะ มันเพิ่งกับเป็นย่อยๆโอ้ นี่ละธรรมชาติสร้าง ผมเป็นคนสร้างอันนี้คนสร้างนี่นี่นี่แค่นี้คนสร้าง
มา
อันนี้ธรรมชาติสร้าง
ป้าไปไหม จับมือมา
ธรรมชาติสร้าง
เหนื่อยไหม
กันเป็นกำแพง เป็นเป็นไฟ มันเพิ่งก็มาล่ะ ย่างชมไปเรื่อยๆเสียงน้ำหย่อยมาเด้งถึงปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ เทิงคนหลังมันต่างๆกัน อ๋อ เออเพิ่นเฮ็ดบันได ให้คนลงครับ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
กินแล้วก็มาทิ้งไว้นี่เนาะ ขยะไหม เป็นเป็นห้องโถงไง ห้องโถงไงเขาก็ไม่เฮ็ดเป็นกำแพงไว้ ข้างใต้ที่เป็นน้ำ น้ำ ไป เออเพิ่นเขาเข้าใจไม่เฮ็ดเนาะ เพิ่นเข้าใจไม่เฮ็ด วัด ดำ นั่นลงมาแท้ ลงเด้ เร็วๆเดี๋ยวพาไปนั่งเรือ
เฮ้ย แม่
นั่งเรือชมวิวไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับ
มึงนี่มองนั่งเรือป่ะดิ โอ้โหลงเรือ
ที่ไปชอบน้ำเหมือนกันแล้วแหละ
ลงใช่ไหม พูดไหนมันละสูงเลยมาโอ๊บเดียวแล้วไหน
ขึ้นไป
ลง
ไม่เบิดเราเบิดมึงไปแล้วบ่
เป็นน้
ไปดูน้ำก่อนน้ำเขียวปึ๊ดเลย
ำลงก่อนลูก
โอ้มันเป็นทางน้ำ ตรงนี้เราต้องเดินลุยน้ำ เอามีบันไดทางไม้ด้วย โอ้ โหเย็น ยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดแค่นี้จุดชมวิว โอ้ พูดเบิ่งพี่น้อง เป็นน้ำ เป็นแอ่งน้ำ ไหลเข้าไปใน โอ้คัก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  น้ำคือจะเย็น อืม ข้างเทิงอ่ะ เป็น เป็นเตาไฟอะไรมันไปกิน คนเดิน โอเค ถ้ำนางแอ่น ครับผม อยู่นี่ สุดแล้วทางตันลูก โอเคพี่น้อง เรียบร้อย